วันนี้ครอบครัวของเรากำลังจะเดินทางไปที่พัทยากันนะครับ นี่คือที่พักของเราก็คือKRAM PATTAYA ตามไปดูห้องพักกับผมกัน นี่ไงห้องพักของเรา สะอาดสวยสดใสมากเลยครับ ที่สำคัญน่านอนมากเลย และนี่ติดสระน้ำด้วยถูกใจปังมากๆเลยครับ
โอเค เดี๋ยวไปเล่นน้ำกันลูกไป เปลี่ยนเสื้อผ้า
ได้เวลาเล่นน้ำของผมแล้ว ลุยกันเลย ทุกคนพาปังมาเล่นน้ำหน้าหาด นี่ตอนเดินมาเห็นห้องเราด้วย นี่ไงถึงแล้วสระน้ำริมหาด สวยสบายตามากเลย สดชื่นไหมล่ะ พอเล่นน้ำเสร็จแล้วก็ไปกินข้าวกันก่อน และกลับมาเล่นน้ำต่อจนค่ำ พวกเราสนุกกันมาก แม้ว่าน้ำจะหนาว ฝันดีนอนก่อนนะครับ เช้านี้แม่กับผมตื่นแต่เช้า ผมจะเล่นน้ำแต่แม่จะไปถ่ายรูป เราวุ่นวายกันอยู่หน้าหาดแต่ก็สนุกดี
ช้างเดี๋ยวแม่จะไปถ่ายรูปตรง
ทะเล หนูอยากไปเล่นทะเลอ่ะ แต่ทะเลมันจะ และนี่รูปสวยๆ รูปหล่อๆ จากครอบครัวเรา ว้าพวกเราเหนื่อยกันแล้วไปกินข้าวกันดีกว่า ที่นี่มีอาหารมากมายที่ปังชอบ โดยเฉพาะขนมหวาน ปังชอบมากๆเลย พ่อบอกว่าอาหารที่นี่อร่อย เสียดายพี่เปียไม่ได้มากิน เปียยังไม่ตื่น แต่ไม่เป็นไรปังกินแทนพี่เปียไปเลย <laughs> เราก็หูกินเสร็จแล้วพวกเราก็กลับมาเล่นน้ำกันต่ออีก ก็เราต้องออกจากที่พักกันแล้วนี่นา นี้ปังจบคลิปแค่นี้ก่อนนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้ปังโชว์ชาแนลนะครับ บ๊ายบาย
Saturday.